เอาไปทิ้งไว้เลยคนหนาเหมือนตัดเล็บ แค่หูมาพร้อม อยู่เขาโกนขนท้องอยู่มีทำไมเขางง เขาน่าจะเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอย่างบ่มันเก่าเนี่ย เป็นขี้เรื้อนนะสิเหม็นกลิ่นแบบ ต้องเอายามาใส่
ไปหาโรงพยาบาลอยู่ไส
ยูมีมันมีอาการเป็นขี้เรื้อนน่ะ ปวดรักษายากป่วยดูก็ยุกิเลยยูมีเปลี่ยนห้ามชื่ออยู่ขึ้นข้างหน้า ดีป่ะ
อืม
เมื่อกี้เกิดป่วยตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยแต่แบบนี้ เลี้ยงยากครับ เขาไปเห็นมือใดมันดีเลย สมัยแบบ
หาสิโดนขึ้นเลย
เริ่มได้ขวบกว่าเริ่มแบบ นางจะแบบไปนู่นนี่นั่นตลอดเลยเท่าปะนี่แหละ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับภูมิแพ้ เป็นหวัดเป็นอะไรตลอดเวลา สวัสดีนะคะพี่พิพาสวัสดีนะคะ พี่วิมลสวัสดีค่ะ มิโสก็ขึ้นมานอนทั้งกับพ่อกับแม่ โอ้ยพ่อก็นอนดีแต่ว่า พี่พ่อ คือบางอาจแต่ว่าพี่พ่อแม่ มายัง คนมากู มันกระโดดกว้างแล้วก็ตกใจ โอ้โดนแม่ดู โดนแม่ดูโดนแม่ดู ลูกสาวเหมือนกันค่ะอายุครบยี่สิบปีก็ไม่ค่อยใช่แล้ว หมอกะวางสัตว์ทุกอย่างจะหายไปตอนเขาอายุครบยี่สิบ อีกปีกว่าๆอดซ่าเอาท่านมันแม่นอีหลี อาการทุกอย่างจะดีขึ้นแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนด้วยก็ ระบบอะไรที่เขาเป็นอยู่อะ ทุกอย่างมันจะปรับดีขึ้น ก็ก็รออยู่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่างจะพาลูกสาวไปสปาหน้าสปาผิว ผมจะไม่ให้ตัดแล้วจะให้ไว้ผมเนี่ย บอกแล้วนะก็ไปตัดเอาที่มันเสียวมันขาด ยูกิถ้าจับดูผมตัวเองแล้วรู้สึกสากๆมือแล้วมีปัญหาแล้วทันที เขาไอ้นั่นไงเขาฟอกสีมาเยอะไงอันนี้เหลือผมจริงก็จริงๆแล้วนะเนี่ยที่ตัดออกนะเหลือแต่ของจริงหมดเลย จะเลี้ยงใหม่ละ ถ้ารู้สึกสะดุดมือแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรเขาจะไม่สบายใจแล้วรู้สึกมันแย่เลย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ ไม่ได้มีงานนะถ้า ถ้าถ่าย เอ็ม วี ก็น่าจะไปอะค่ะ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีแผนอะไรก็น่าจะอยู่นี่กัน บ่จ้าบ่ได้ไปจ้า น้องมาเองค่ะน้อง น้องน้องกลับเองเมื่อคืนกลับตั้งแต่ทุ่มกว่าๆแล้วมาถึงก็นั่งกินข้าวด้วยกันนะพอลงไหลคอยนั่งกินข้าวยุกิกลับมาพอดี ดูหนังเสร็จก็กลับมาเลย เพราะว่าได้ซื้อตั๋วแล้วเสียดายตั๋วเพิ่นเป็นบุคคลเสียดายเงินที่จริงแล้วว่าจะบ่ไปว่าจะของบ่สบาย แต่ว่าก็ได้นัดมูละมูก็ว่าให้ไม่เป็นไรแต่ว่าเสียดายตังค์ เพราะกลัวเพื่อนฟาวด้วยเพื่อนเสียเงินกลัวเพื่อนเสียเงินเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเออดูหนังเสร็จแล้วเราก็แยกย้าย ก็ชวนพี่อยู่แต่ว่าพี่บอกว่าไม่เอาฉันไม่อยากดูฉัน จะไปเลยจะไปกับเพื่อนเลยแต่เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวจะไปรอรับว่าสันคนบอก วันนี้เราไปใส่บุญนี่เราไปส่งมูบอก เราก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อ ยังไม่ได้เห็นหน้ากันอยู่ เห็น ขอน้องว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อ น้องก็เลยกลับเอง เขาก็จมปูดปูดมาอยู่ดอก งานเขาอยู่งานเขาอยู่นิดนึง เขาจมปูดปูด บ้านเอาเขาไปเที่ยวไว้แล้วก็ไปน้ำมูล นี้ก็เลยว่ากระสร้างเขาแบบคนเฮามันก็ธรรมดาแต่ตกก็ยังแบบอยู่น้ำมูล ไปเบิ่งสิสิเต้าจุ่มให้กันบ่ เลยนั่งกลับมาตกประมาณหกทุ่มกว่าพอนั่งทักหาก็สิโทรหาน้องน้องบ่รับน้องหลับ ก็เลยทักหาแม่ ทักหาใครเลยแต่แล้วน้องหลับแล้วนะ สวัสดีค่ะ
คนเห็นว่านอนอย่างเดียว
ถ้าเราบ่นอนอยู่ไม่มีเสือ มันได้ไผได้เจ้าได้ไผ บอกมาขายของซอยกับบ่มาคันบ่นอน
ขายของอนุญาต
บ่กับข่อยว่าโอเคกันนะปูนั่นให้มันดูปูด้วย
ขายของปูเนี่ย
บ่อยากอยู่ ถ้าได้เล่นจะได้ บอกว่าเป็นหนังเรื่องนี้มันคนละเรื่องข่อยว่าบทมันคล้ายๆกันซื่อ เขาไปแคปคล้ายๆกันเฉยๆ สวัสดีค่ะมามีสวัสดีนะคะ งานบ่อยู่เห็นปะ
เด็กๆยังไม่ดู ซื่อ
นี่ต้องเอาใส่อูแล้วป่วย
ๆอืม
สวัสดีค่ะส้มโอสวัสดีนะคะ
อืม
พี่เหมยสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่มริวันสวัสดีนะคะ
เอารับแล้วบัดนี้
พี่อริยาพรสวัสดีนะคะพี่ณัฐพรสวัสดีค่ะ เขาจะเอาเข้าใจกันเดี๋ยวเก้าโมงไม่ลงไลน์นะคะไปเรื่อยๆเลย
แนว ว่าคือ คือเขาย่านเหรอวะสองมือที่ไป
เขาเป็นนั่นหลักข้อหน่อยๆห่วง
มันแค่เป็น จะเป็นไล่ซินโดรม
พอดูมีสุดนี่ตรงนี้พี่
อืม
แห้งติดตรงเดียว พี่บ่แม่นมองนี้ อืม
เจ้าคนออฟซินโดรม
บ่แม่นหลังหลังตรงตรงกลางเออเนี่ย เนี่ยนี่นี่นี่ตรงนี้
แล้วก็ฟิตซินโดรมละไล่ซินโดรม
ไล่สดโดนบ่
อืม ไล่สด
มิโชมิโชชุบ ไปแล้วยาน้ำกลน บางลงกับยาน้ำปูน
อืมว่า หลายจริง
ไล่ซินโดรมคือคือบอกว่า เหมือนจะเป็นหวัดนะ รู้สึกตึงๆหนักๆมา สิเป็นน้ำก้นมูป่ะเลย มูเป็นบ่แล้วสิเป็นน้ำก้นเขา สวัสดีนะคะแม่พะเยาสวัสดีนะคะ แม่บาดเจ็บ สวัสดีแม่อุ้มสวัสดีค่ะจันเจ้า จันเจ้าชุมแพหนาวไหม ชุมแพอย่างก็สีชมพูว่ะจันเจ้าอยู่ใส่ แม่พาแม่อุ้มจำสื่อกว่านี่ สวัสดีค่ะพี่อุดมรักสวัสดีนะคะ พี่อัญชลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยูมิ แม่บอกสวัสดีสวัสดีเงียนหนาบ้างแม่ สีชมพูค่ะเย็นเย็นอากาศเย็นเนาะไม่หนาวแล้วแต่เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าหนาวเนาะ คอยดู อยากไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วว่าภูผาม่านไหม แถวอีสานนะ
อืมพูดประมาณ ก็ฟังสาร
อันนั้นสนน้ำหนาวสนะ มันจริงจริง
อืม ฟังสารของธรรมชาติ
น้ำหนาวค่ะหนาวที่เขาไปนอน
ก็พูดประมาณ
ต้องขึ้นน้ำหนาวเลย แต่หนาวอีหลี จะว่าขึ้นน้ำหนาวกับอัน เพชรบูรณ์นั่นที่เขาไปตลอดอ่ะอันใดเป็นตาย่าน น้ำหนาวด้วยนะเบรกรถเข้าไปกันว่า
อืม
ลงมาตั้งแต่ไปลำน้ำหนาวหนาวกับหนาวอีหลี
โอ้เส้นทางคือหรอ
ฮะ
โอ้เส้นทาง
นั่นบ่
อืม
แต่ว่าก็งามเด้เนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆได้เที่ยวไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะแม่บุ๋ม พี่การที่มาสวัสดีค่ะ ปีนี้หนาวสุดๆยังไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวเลยอ่ะไปอุดรก็พอๆกับไปเชียงรายวันนั้นน่ะ เดือนหน้าดอกกุหลาบบานมาเที่ยวนะคะว้าว กุมภามันไม่น่าหนาวแล้วล่ะน่าจะแบบ หมดแล้ว ถ้าตอนเข้าไปมกราได้เนาะไปน้ำหนาวนะแถวเนาะปีนั้นนะ
อืม
เนาะ หนาวครับประมาณที่สามสิบสามเอ็ดนั่นแหละตอนนั้นนะ ไปล่ำป่ะ ที่ เดินเอาเตาเอาเตาไฟ สิงอ่ะ
อืม
พี่บอลไปน้ำตอนนั้น แม่บอลไปนอนหลับ นางเอกหมอลำพวงหนาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้านี้ก็จะหนาวอีกค่ะว้าว เอาเราว่างกันไหน ยี่สิบสี่ป่ะแม่นป่ะ
ที่มา เรื่องว่า
แม่นป่ะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดป่ะ
อืมสองนาทีไม่ต่าง ไปถ่ายนครพนม
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะนครพนมจะหนาวไหมนะ สวัสดีค่ะพี่บัวสวัสดีนะคะ นครพนมหนาวลมค่ะวันที่ยี่สิบ แปดนครพนม เอาเจ้าจะไปเข้มแล้วมันไหนนะ
มื่อ
ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ กาแฟกินดีมากค่ะขอบคุณนะคะพี่นาลีขอบคุณนะคะ อืมถ้าบอกจะไปช่วงเขาค่ะก็ลืมเลย หรือว่า หรือว่าปักตะกร้าอยู่เด้ โอเคอะพูดเรื่องกาแฟหน่อยขึ้นตะกร้า สามกระสอบสามห้าใบแดงนะคะเอาสี่ร้อยสี่สิบฝา flash sale อะไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ละมา สองกระสอบสามสามหนึ่งนะคะสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห่อนะคะสองสี่หก อ่า มีลดหมดเลยค่ะสองสี่หกสองสี่หก สบู่ก็สองสี่หก ครีมก็สองสี่หกกันแดดก็สองสี่หกกันแดดเป็นยังไงใช้ดีไหม แม่อุ้มใช้เองใช้อยู่นะคะ หน้าไม่กุ้งเหมือนข้าวขาวเนียนๆสวย ขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้ามาเลย ตอนนี้มี flash sale นะคะมาจิ้มมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจี๊ยบ กันแดดใช้ดีมากหน้าสวยเลยแหละพี่ปางพี่ปางก็ยังเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่ค่ะพี่ปาง ยอมน้องยอมน้องยอม ขอบคุณนะคะพี่นาลีขอบคุณมากๆน่ารักจังเลย เดี๋ยวก่อนเราจะจัด special ไปส่งของให้ลูกค้าเอง อ่าไปจังหวัดไหนไปส่งจังหวัดไหนเดี๋ยวเตรียมของก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้ อากาศแบบน่านอนแล้วนะสวัสดีพี่บังออนค่ะ จิ้มมาเด้อเก้าโมงรุ่มจะลงไลฟ์นะคะ เราดูว่ามันจะหมดตอนกี่โมงอ่ายังมีนะคะช่วงนี้ น่าจะมาช่วงแปดแปดโมงครึ่งไหม เห็นมานานแล้วไม่ไม่ได้ดู ปองมาแล้วนะคะกด รับคูปองก่อนนะคะ ตอนนี้เห็นเราผอมลงแนะนำไปกินกาแฟกันทั้งกลุ่มขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะส่วนมากลูกค้าจะเป็นแบบนี้ ก็เราผอมให้เขาดูนั่นแหละ แล้วก็เป็นการบอกต่อจากลูกค้าเหมือนกัน เรื่องปวดเอวปวดหลัง คุณปจรเดี๋ยวนี้แตกต่างขึ้นบอกว่ากินกาแฟเราไม่เคยกินกาแฟอร่อยเป็นคนจีนด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่นาสวัสดีนะคะ ก็ตุ้มที่หนึ่งข้าวเหนียวบ่ เจ้าอยากกินยังคะ
กินตำบักถั่วต้มไข่
เบื่อตำบักทั่ว
เอาอย่างว่ามาเหลือแล้วแต่เจ้า
หลับไปกินมา
ฮะ
หลับไป ไปซื้อผักกัน ผักอย่างก็ไปที่หลัง ซื้อมาของมาก่อนค่อยมาหนึ่งผัก
<coughs> ว่าไอ้ข้างของเขาเลย
ไป บอกว่าไม่ต้องข้างไปเลิศเดี๋ยวค่อยข้างให้
บ่ ยากเจ้าไม่รู้
มันไม่ได้ยากเก้าโมงข่อยลงไหลพอดีเราไปซื้อมาเห็ดไปเลย เห็ดไปเลยข้างบอกเขาข้าวเดียว
จ้ะ
ไป มีใครบ่อยู่เนี่ย
เจ้ากับไข่บ่
ไว้เพื่อลูกอยากต้ม
อืม
ขอบคุณนะคะยินดีตะกร้ามาเลย ขอบคุณค่ะจอเจียขอบคุณนะคะที่ทำเนี่ยมันห้องไปเห็นอย่างห้องกินกาแฟห้องกับง่ามขึ้นห้องกับจอยไงมันจะมันสัดส่วนมันจะลดลงนะคะถ้ากินอย่างต่อเนื่องแล้วกินถูกวิธีด้วยพี่อุ้มกินทั้งสามรอบสี่รอบแต่ละมื้อสมมติว่าเนี่ยเราจะกินเห็นไหมเรามีเมนูจะกินข้าวเหนียวจะกินลาบป่า เขาสิทอดไข่เจียวพวก พุ่นเมนูเยอะอีหลี คือเราก็กินกันเต็มที่เวลาแม่อุ้มกินเห็นไหมพ่อซื้อนั่นแล้วแตงกวา แล้วก็นั่นแหละผักบ้านๆ พวกกินกระลาบเลย ซื้อผักกันจองไว้นะ ตอนนี้ที่ขายทุกอย่างต้องกิน ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ทำนองค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแม่เจียนขอบคุณนะคะใช้สบู่และผิวใสขึ้นกินกาแฟจริงค่ะสบู่คือถูได้หมดทั้งตัวนะคะ พวกแบบอยากให้ผิว